สวัสดีครับ เป็นอีกสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ขายดีของทางร้านนะครับ เป็นกางเกงผ้าเวทปอยนะครับ เป็นชายใส่ได้หญิงใส่ได้เป็นเอวยืดนะครับ เป็นสินค้างาน USA นะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีๆมากๆนะครับ เป็นสินค้าที่เรารีดให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆทุกตัวเป็นเอวยืดใส่ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นผ้าเวทปอยนะครับ ผ้าเวทปอยนะครับ เป็นเอวยืดๆอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ก็เยอะนะครับ เอว34 36 38 40 เยอะมาก เป็นงานของ USA นะครับ สวยๆทุกตัว นะฮะ ผ้าเวทปอยล้วนๆนะครับ เอวยืดๆใส่ง่ายๆนะครับ สวยทุกตัว ไซส์ใหญ่ๆ ใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆ จัดได้เลยนะครับเนี่ยเอว40 กว่าๆนะ สวยนะครับ ขายง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นแบบชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับเป็นชายก็ได้หญิงก็ได้ สวย โอ้ยเขียวขี้ม้า สวยทุกตัวนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ สวย เอวยืดนะครับ เอวยืดเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับขายง่ายๆ การจำกัดไซส์มันจะน้อย นะสไตล์อย่างเงี้ยขายได้ทั้งปีครับ ขายได้ทั้งปี ขายได้ทุกตลาดด้วยนะครับ อีกอย่างก็ชายก็ได้หญิงก็ได้ครับสไตล์อย่างเงี้ยชายได้หญิงได้เป็นทรงแบบทรงบอยๆนะครับ สวย เป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองนะครับ ขายเองทุกตัว สินค้าก็จะสีแบบพื้นๆนะครับ สีครีม สีกากี สีดำ สีกรมประมาณนี้ครับ ขายง่ายๆนะครับ เป็นผ้าเวทปอยทุกตัวนะครับตัวนี้ก็เอวผูกนี่ก็สวยนะ มีกระเป๋าข้างด้วย สวย สินค้าแบบกิ๊บๆนะครับมันตัวยังใหม่ๆอยู่เลยนะ มีป้ายห้อยๆอยู่เลย สวยมาก ใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ ที่ว่าหาไซส์ยากๆนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ การจำกัดไซส์มันจะน้อย แล้วก็ตัวใหญ่เยอะ เอวระดับ 36 38 40 เป็น100โลนี่มีแน่นอนนะครับ สวย เป็นสีที่ basic basic ขายง่ายๆนะครับ ขายง่ายๆ basic สีดำสีกรมสีครีมประมาณนี้นะครับ สวย โอ้โห สวยทุกตัวสวยทุกตัวสินค้านี่ใหม่กริบกริบ ผ้าเวสปอยท์นะครับ โอเคครับสินค้าตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับเป็นผ้าเวสปอยท์ครับเป็นเอวยืดผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับขายได้ทั้งปีนะครับ สินค้าเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ